มั่นใจงวดนี้เขาบอกเลย
ค่ะมีเลขล่างบ่
เขาฟันมาแล้วเรียบร้อยแม่หยิบลอตเตอรี่เรียบร้อย เอฟ ซี ก็ได้เรียบร้อยโทรมาเธอเขาบอก วงในรับสุดยอดมาหกสี่ตัวเดียวฟันล่างเขาบอก
อุ้ย
อ้าว ทีนี้เราก็ถามเขาว่าเฮ้ยเพื่อน
เด้อค่ะ พาท่านผู้ชมติดตามแม่หมอ ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะหลังจากเพิ่นนัดปล่อยกับท่านได้ไปเอาเลขน้ำเพิ่นจ้าเกีย เพิ่งจะมีโอกาสได้โทรนะจ้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะ เดี๋ยวต่อสายแม่หมอเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
น่าจะไม่โทรมาแล้วปล่อยตั้งสี่วันแล้วเลขนะ
<laughs>
ใครอยู่หันตี้สันดอก
หาอยู่หันละว่าติ
อืม
เป็นจังได้ฝันดีบ่แม่
โอ้
ครับสวัสดีคุณแม่ก่อนเลย
ฝันดีคือเก่าเลยเหลียวแห่งฝันดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หาจนวิ่นบ่แม่
ตัวให้โทรไล่แต่ก็แล้วโทรเบอร์แล้วก็แล้วเอาใครอยู่หันละสันดอก
<laughs> เออห้องกระทรวงแม่ห้องกระไข่ขึ้น
แม่นบ่
จ้าไปหาหมอมา
แม่กันยากพ่อแม่เบิกทราบเอ้ย แล้วบ่ได้โทรหาอีกโทรหาเบอร์แล้วก็แล้วหนึ่งสี่สี่หนึ่งใหม่มันเบอร์เบิกทรัพย์ตัวนี้มันออกเมื่อกี้นี่สันดอก
บ่ เนาะ
อืม
สร้างบ่ฝันเห็นโทรศัพท์แน่สนะ
ก็จังว่าสร้างบ่ฝันที่ได้คุยกันเนี่ยนะ
จ้า งวดนี้ฝันดีบ่
เลขงวดนี้ก็มีหนึ่งอีกเด้หนึ่งห้า
มี โอ้ มาตั้งใดแม่
หนึ่งห้านี่มันมีที่มาเหมือนเก่า
เลขล็อคบ่แม่
เลขล็อกบ่
เออเขาบอกเขาจะคำนวณให้เป๊ะเลยไม่มาไม่ได้เขาบอก
อ
เขาผิดหืวังตั้งแต่ศูนย์หกเขาให้ฟันแล้วมันแยกล่างทำไมล่ะเขาบอก
ม ค่ะ
สายวิ่งเขาได้อยู่ด้วยล่ะเบิกทรัพย์
อืมอืม งวดนี้วิ่งตัวใดแม่
บาทนี่โค้ง งวดนี้เหรอ
จ้า
โอ้ยวิ่งวิ่งห้ากับหนึ่งแล้วเนาะ
เบกวิ่งนี่แม่นเนาะ
แม่นแล้ว เขาให้ฟันเลยฟันเลยวิ่งห้า ห้ากับหนึ่งเขาบอกเขาบอกด้วยว่าวิ่งห้าบนหนึ่งล่างด้วยซ้ำ
อืม
เขามั่นใจงวดนี้เขาบอกเลย
ค่ะ
แต่เขาก็ฟันมาให้เราศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะฟันล่างน่ะ
ปะโตอันนี้เลขล่างบ่
เขาฟันมาแล้วเรียบร้อยแม่หยิบลอตเตอรี่เรียบร้อย เอฟ ซี ก็ได้เรียบร้อย
โอ้ มันเลขบนตัวใดแม่
โค้งสุดท้ายเบิกทรัพย์เอ้ยเลขน่ะ
จ้า
เขามาบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง
เลขเลขลับบ่
เออเพื่อนมันโทรมาเธอเขาบอก วงในรับสุดยอดมาหกสี่ตัวเดียวฟันล่างเขาบอก
โอ้
อ้าว ทีนี้เราก็ถามเขาว่าเฮ้ยเพื่อนไม่ต้องบอกกลับนะจะกลับอยู่แล้วล่างฉันชอบสี่หกเพราะว่ามันออกสามหกฉันชอบฉันแอบชอบในใจอยู่ว่ามันจะออกสี่หกถ้ามันใกล้แต้มมันจะเป็นสี่หกฟันเลยเขาบอก
ย อื
<laughs> เอฟ ซี ก็โทรมาบัด
ม งวดนี้เพิ่น
ว่ามันสี่สิบกว่าสายเพิ่นแล้วได้กันเป็นแถวเลย
เพิ่นโทรมาอีกบ่แม่
เพิ่นโทรมาเพิ่นโทรมาโค้งสุดท้ายอันเพื่อนนี่ล่ะ
จ้า
เฮาก็แอบมากอยู่บาดเนี่ย แต่ว่าเฮาก็ปล่อย คุณแม่ปล่อยไปนั่นก่อนนั่นแล้วศูนย์หกหกสี่หกสอง ที่ที่ที่มันเป็นตัวรองมันดันออกตัวรองเห็นไหมล่ะ
อืมอืม
ตัวรองก็มีสิทธิ์ออก สามตัวบนก็ปล่อยไปแล้วสองตัวบนก็ปล่อยแล้วเวิร์กซับ
งวดนี้เพิ่นสิ เออ เลขรับหมู่ของคุณแม่นี่แม่เพิ่นสิส่งให้มื้อใดเพิ่นส่งบ่งวดนี่
เขาส่งมาตั้งแต่สามวันที่แล้วแล้ว
โอ้ยเจ้ ตัวใดล่ะแม่
เออเขาจะไปต่างประเทศแล้วก็บินแล้วมั่งนี่บินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ
ก็ไป้ธุระด่วนเขา แต่เขาก็จะโทรบอกเราอยู่ว่า รับสุดยอดโค้งสุดท้ายเนี่ย
รับสุดยอดเลยป่ะแม่
ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือตัวนี้นะเพื่อนเขาบอก
อืมตัวใดแม่
ศูนย์ห้า
เลขลับบ่
ศูนย์ห้ารองหนึ่งห้า รองมีสองรองนะสามห้า มันมีแต่ห้ากับห้านะล่างน่ะ
อันนี้เป็นเลขลับสามหาง
รับจริงๆตัวพระเอกคือหนึ่งห้ากับศูนย์ห้านะ
อืม
หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า
สามหางนี่ร่องอีก
อืมใช่อันนั้นแม่ปล่อยให้ เอฟ ซี ไปน่ะมันเป็นห้าศูนย์ทำไมมันตรงกันจังเลยแม่ก็ว่าอยู่งี้
อืมสามห้าห้าสาม
เออแม่ปล่อยเข้าไลน์เข้าไอ้นั่นส่งไลน์ให้ เอฟ ซี หมดแล้ว
จ้า
เออแต่เขามารับอีกหลังจากที่แม่ปล่อยให้ เอฟ ซี แม่ปล่อยให้ เอฟ ซี มันมีอันนี้เด้อเบิกทรัพย์มันมีหาสาม หาศูนย์หาสองบัดนี้เลขเขาให้แม่มาอีกรับอีหลีเขาว่าหนึ่งห้ากับศูนย์ห้านะเพื่อนเขาบอก
อืม
อ้าว
โอ
กูก็ปล่อยไปแล้วมันจะให้ปล่อยอะไรอีกปล่อยอีกก็ได้แล้วแต่เขาฟันล่างเขาบอกล่างล่างล่างเขาบอก
้ โอ้
แต่มันก็ตรงของแม่เด้แม่
เน้นล่างแต่ว่าก็กันบนไว้นำเนาะแม่เนาะ
ก็กันอยู่หันละเบิกทรัพย์จำได้ไหมอันที่แม่บอกว่าแม่แม่ได้ห้าตัวเดียวนะ
จ้าจ้าจำได้
เออ
จักว่าหาหยัง
แต่ห้าของแม่น่ะมันทำได้ห้าสาม
จ้า
กับอ่ากับห้าศูนย์นี่แหละ
จ้า
รับของแม่น่ะแม่เลยเอาศูนย์กับสามมาใส่
จ้า
ห้าสามล่างเนี่ยแม่ก็ชอบชอบอยู่
สามตัว สามตัวบ่มีบ่แม่
สามตัวบนจดเลยค่ะสามห้าแปด
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
สามห้าแปด
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าจ้ะ
อ่ามันมีตัวรองหนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
ค่ะฟันหกห้าเจ็ดห้าหกเจ็ด
บนเหรอ
บนค่ะบนอันนี้ชุดบนนะคะ
หกห้าบ่
หกห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดเป็น
ค่ะ
อ้าว
พูดง่ายๆเบิกทรัพย์มันมีสามตัวก็สามหางจับคู่สามตัวก็สามหาง
หกเจ็ด ค่ะหกเจ็ดเก้าเจ็ดกลับหัวให้พร้อม
มันที่ออกตรงๆนี่หลังวัดนี่
เอาตรงๆเลยเนาะ
<laughs> ไม่ต้องไปกลับให้เขาดอก
อืม
<laughs> แล้วแต่บุญของใครของมัน
คือชุดบนบ่ค่ะนี่
ชุดบน
แยกบนล่าง
ถ้าใครไม่อยากเสียเงินมากก็วิ่งห้าวิ่งห้าเลย
ห้าห้าตัวเดียว
วิ่งห้าตัวเดียวโดดๆอืม
อืมแม่ฝันดีบ่หันนี่เสี่ยงเลขไว้
โอ้ยฝันมาแต่เขาเอาของมาให้ประเทศไทยเอ้ยฝันมาแต่คนเอาของมาให้สันดอก
อืมโป๊ะอ่ะ
ถ้าแม่ฝันอย่างนี้นะเลขเรามันจะไม่พลาดเด้
จ้าแม่น
อืมไม่รู้อีกมาตื่นไอ้นี่ความฝันตื่นขึ้นมาเห็นแต่ร่างตั้งโคโมอยู่เป็นหยังระบาดนี่สันดอกมานี่แต่บ่ทันได้เว้ากันเด้แม่แม่ผมเฝ้ามีของมีคนฝากอ่อนของมาให้แม่ครับบ้านเลขที่แม่สามสิบห้านะครับพะนะ
อืม
เออเฮ้ยห้าสามสามห้าบอกสันดอกแม่ก็เลยปล่อยห้าสาม
ค่ะ
อืม
เลขบ่หนีอันหาสามเนาะ
เมื่อนี้ห้าเมื่อนี้สามเลขนะ
ค่ะงวดนี้แม่มั่นใจบ่จ้า
จะเรียกว่ามั่นใจก็ก็ได้แต่แม่ชอบมากเลยหนึ่งห้ากับศูนย์ห้า
จ้าวงกลมไปโลดเนาะค่ะ
บอกง่ายๆว่าแม่ก็จะวิ่งห้านี่แหละ
ค่ะ
ตัวไหนที่ชอบที่สุดหนึ่งห้า
อืม
อยู่ในใจเลยมันหนึ่งห้า
เจ๋งเจ๋งเลยหนึ่งห้า
อ่าหนึ่งห้าแม่ชอบตัวเดียวคือหนึ่งห้านี่แหละเจ็บใจนักปล่อยห้าหนึ่งบนมันออกสี่หนึ่งเนี่ย
แม่นเนาะ
จะลากข้อมันลงล่างเป็นที่ผ่าเบิ่งบัดเนี่ย
<laughs> เป็นหยังคืออันรุดเฮาแต้มเดียวเนาะ
บ่หลุดได้เบิกทรัพย์แม่เว่าให้ฟังช่วงที่แม่คำนวณเลขนะแม่แม่คำนวณได้สี่เลยล่ะ
บ่หันนี่ โอ
บาทที่นี่จัง้ไหนจังเป็นบาปเขียนไว้ด้วยไม่เชื่อเดี๋ยววันหลังเรามาเบิกทรัพย์มาดูแม่เขียนไว้น่ะแปดห้าหนึ่งเขียนแปดสี่หนึ่งก่อนแปดสี่หนึ่งแปดห้าหนึ่ง
อืม
พอไปปล่อยทำไมไปปล่อยแปดห้าหนึ่งแม่ยังเจ็บใจตัวเองทำไมไม่กล้าปล่อยให้ เอฟ ซี
อืมแม่น
เทิงมันเป็นเบอร์เบอร์เบิกทรัพย์แม่เป็นเบอร์เบอร์บนฟันหกห้าห้าหกคุณแม่ชอบ
อืมฟันไปเลยใช่ไหม
ฟันหกห้าห้าหก
ค่ะ
ต้องมีให้เห็นแน่นอนฟันบนถ้าจะวิ่งก็วิ่งบนไปเลย หกกับห้า
แม่ชอบพิเศษเลยศูนย์ห้าหนึ่งห้า
พิเศษสุดหกห้าห้าหกแม่ชอบ
แล้วก็หกห้าห้าหก
ใช่
อืม เดี๋ยวสิวงกลมหกหาก่อน
ถ้าเบิ่งเด้อ เลขสามตัวที่แม่ปล่อยน่ะ
จับเอาโลดเนาะ
มันจะอยู่บนสองตัวเลยเพื่อพื้นมาน้ำกันเข่าสามตัว
อืม อืมอีดีว่ะ
โมเมนคุยเด้อแม่ฝันได้คักได้แน่ของสองคืนติดกันแล้ว
จ้า ฝันว่าได้ของเนาะ
เออ
ค่ะเป็นความฝันแล้วก็เลขลับเลขสูตรเนาะ
ถ้าแม่ฝันจังซี่ เออ ถ้าฝันอย่างนี้มันมันเคยเข้า เลขมันเคยเข้า ก็ฟังเป็นแนวทาง เอฟ ซี แต่คุณแม่ชอบมันก็ไม่ใช่หลายตัว
ค่ะ
ชอบจริงๆก็หนึ่งห้าศูนย์ห้าฟัน
ไข้ขึ้นแน่ได้ยาหมอมากิน
ให้หลับไป เออ แม่บัดสีเศร้าไปเศร้าย้อนอัน แคปซูลไอ้ไงกับฟ้าทลายโจร
อื
ก็อยากหัว
ม
หาหมอก็บอยู่ยาแค่ขวดก็เอาบอยู่บัดสีเศร้า
ชุดแม่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
เออปล่อยไปเลย ปล่อยให้ เอฟ ซี ดู
ฟันในวงกลมเลยเนาะค่ะชอบจังตามบ่มักกะพานเนาะ
วงกลมเลยฟันล่างหนึ่งห้าศูนย์ห้าตัวรองสามห้าห้าสามนั่นกลับให้เขาอีกแล้ว
ค่ะแล้วกลับให้อยู่นี่สามหาหาสาม <laughs> กลับให้พร้อมที่ออกตัวนี้บ่เหรอ
เออไม่แน่แล้ว
กลับให้พร้อม